บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง สวนรถไฟ นี่เขาเจ้าเฮ็ดไปหลายอันนี้ เมื่อกี้ขี่รถผ่านมาอยู่หม้องไอ้สวนสิริกิติ์ข้างหน้าก่อนที่มาฮอดสวนรถไฟเนาะ เฮ้ย งามดี กี้ก็มักมาขี่รถเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง จักรยานนะ จักรยานเล่น บรรยากาศมันดี ยิ่งแบบช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ ต้นไม้ก็สีเขียวๆงามๆจักหน่อย ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันครับ ว้าว เฮ็ดใหม่ งาม ล้อกระแต เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ผู้ใดมาออกกำลังกายยามมื้อแลงเหมาะเลย แสงอาทิตย์กำลังสวยงาม โอ้ บรรยากาศ โอ้ หม่องนี้ก็เปลี่ยนไปพี่น้อง แต่กี้นี่ผมมักมานั่งเล่น มันจะเป็นเนินธรรมดา บ่มีต้นไม้ บัดนี้เขาเจ้าเอาไม้มาลง โอ้ ใหญ่ไวอยู่นะ ใหญ่ไวอยู่นะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ โอ้ สวยงาม สวยงาม น่ามาพักผ่อนพี่น้อง เว้ย แบบเบื่อๆ แบบในเมืองในหยังมานี่ได้เลยพี่น้อง นี่ แต่กี้เป็นเดิ่นโล่งนี่นะ เดิ่นโล่งนี่ บ่ได้มานี่น่าจะหลายปีเลย 4-5 ปีได้นะ จนต้นไม้ขึ้นมา นี่ โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศทางมุมพุ้นเบิ่ง เป็นไง โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่หมดเลยตัวนี้ นี่ เจ้าเฮ็ดใหม่หมดเลยนี่เนาะ บรรยากาศได้การ ว้าว มีบันไดไม้ย่างชมพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ ว้าว ธรรมดานี่ นี่เบิ่งบรรยากาศ แต่กี้เป็นโล่งเลยเนี่ย มันจะเป็นเดิ่นหญ้าเนาะ เขาเจ้ามานั่งจู๋จี๋กันนี่ โอ้ ชอบเลยแบบนี้ ลมเย็นพี่น้องยามมื้อแลง โอ้ มีแหได้หว่านลงคือสิได้ปลาหลายอยู่นี่ <laughs> เบิ่งพู้นน่ะบรรยากาศ ดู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  ถือว่าเข้าเมืองมาได้มาพักผ่อนก็เลยแวะเบิ่งจั่งพี่น้อง ก็ว่าสิมาแวะนั่งเล่นซื่อนี่ล่ะวะ ว่ามันเป็นจั่งใด แต่เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดใหม่แหล้วเนาะ โอ้ งามงาม บอกเลยแจ๋ว ผู้ใดมักสายถ่ายรูปหรือวิวดีๆจักหน่อยมานั่งเพลินๆนี่แนะนำเลยครับ สวนรถไฟครับ อีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นหยังอะ กิตติอิหยังจำบ่ได้ละ หาเสิร์ชเบิ่งเอาโลดผู้ใดก็ได้ สวนรถไฟ นี่ โอ้ แต่กี้หม้องนี้จะเป็นเดิ่นเขาเจ้านี่เลย เดิ่นหญ้าเลย โอ้ เฮ็ดดีเว้ย แจ๋ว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  แต่ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่ากับ5 โมงพี่น้อง 5 โมงแลง แดดร้อนเว้ย พาย่างพาย่างเบิ่ง โอ้ แจ๋วเว้ย เขาเจ้าเฮ็ดเข้าท่าเข้าท่า เหมาะเลย เหมาะกับสายพวกถ่ายรูปถ่ายนั่นถ่ายนี่เนาะ ตอนแรกว่าสิไปจตุจักรนั่นล่ะ แต่หมาหลายโพด ขี้หมา <laughs> เลยว่าย่างมาหาเล่นหม้องนี้นะว่าซั่น โอ้ แดด5 โมงแลงคือร้อนพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นป่าบัวเนาะ ว้า ป่าบัว เอาลงไปทางนี้ดีกว่า ไปตามคันแทนา แทนาสวยงาม โอ้ กลิ่นไอ กลิ่นไอแบบดินอะ บ้านๆเลยอะ เออ แบบผ่อนคลายได้หลายเลยพี่น้อง โอ้ เหมาะอีหลียามมื้อแลงก็น่าจะประมาณ5-6 โมงล่ะ แดดมันบ่ร้อน ตอนนี้แดดร้อนหลาย รีวิว แต่กี้มันเดิ่นธรรมดา เดิ่นเขาเจ้าเดินมันเล่นเนาะ แล่นว่าวแล่นหยังมัน อ้าว ห่ามึงเอ้ย รูปปั้นตัวนี้ นกอีหลีตัวนี้ <laughs> มายืนอยู่ตรงนี้ ว้าว อยู่สวนนี่ไอ้พวกกระรอกกระแตหลายหลายพี่น้อง เนาะ หยอกกัน คันแม่นอยู่แถวบ้านเฮานี่บ่เหลือเด้นี่ ถือลาบแท้ ซูมได้ส่ำนี้ละ ภาพแตกแล้ว บรรยากาศดีเนาะ ยามมื้อแลง